สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการจดโดเมนเนมกับเว็บไซต์ GoDaddy นะครับ หลังจากจดโดเมนเนมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทำการเช่าโฮสต์กับ SiteGround Web Hosting นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราไปทำการจดโดเมนเนมกับเว็บไซต์ godaddy dot com ก่อนนะครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์ godaddy dot com นะครับ หลังจากที่เราเปิดเว็บไซต์ godaddy dot com ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะทำการค้นหาชื่อโดเมนเนมเลยก็ได้นะครับ โดยพิมพ์ชื่อโดเมนเนมแล้วก็นามสกุลของโดเมนเนมที่เราต้องการเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่เช็คโดเมนเนมนะครับ ถ้ามันขึ้นว่ายังไม่มีเจ้าของนะครับ เราสามารถที่จะทำการจดโดเมนเนมชื่อนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มเพิ่มลงตะกร้าสินค้านะครับ นี่เป็นรายการสินค้าในตะกร้านะครับ มันจะเลือกจำนวน สอง ปีมาให้เรานะครับ เราสามารถที่จะทำการจด หนึ่ง ปีหรือว่า สิบ ปีก็ได้นะครับ แต่โดยปกตินะครับ ผมจะจดที่ หนึ่ง ปีนะครับ เห็นว่าราคาของชื่อโดเมนเนมนี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองเก้า บาทนะครับ ลดไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ราคาปีต่ออายุนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็ให้เราคลิกที่ไปที่ตะกร้าสินค้านะครับ เมื่อมาที่ขั้นตอนนี้นะครับ GoDaddy ก็จะถามเราว่า เราต้องการความเป็นส่วนตัวของโดเมนเนมแล้วก็การคุ้มครองโดยสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ โดยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อปีนะครับ ต่อมาก็คือการรักษาความปลอดภัยและการคุ้มครองโดเมนเนมระดับสุดยอดนะครับ ตรงนี้มีค่าใช้จ่าย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเลยนะครับ เราก็ไม่เลือกนะครับ โดยปกติผมจะไม่เลือกนะครับ ขั้นตอนต่อมา GoDaddy จะถามว่าเราต้องการที่จะสร้างที่อยู่อีเมลที่เป็นชื่อโดเมนเนมของเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่เลือกนะครับ ต่อไปก็ถามว่าต้องการใช้งาน webhosting ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ และผมก็ไม่ต้องการเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ตะกร้าสินค้านะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสรุปค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ ชื่อโดเมนเนมของเรา หนึ่ง ปีนะครับ และไม่ได้ทำการเพิ่ม add-on อะไรเข้ามานะครับ ราคาในการจดโดเมนเนมในครั้งนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าสอง บาทนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ดูถัดไปนะครับ หน้านี้ GoDaddy จะให้เราทำการสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ เราสามารถที่จะทำการสร้างบัญชีผ่านการล็อกอินด้วยบัญชีของ Google หรือว่าบัญชีของ Facebook นะครับ แต่ผมแนะนำให้ล็อกอินผ่านบัญชี Google นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการสร้างบัญชีเองนะครับ เราก็ทำการใส่ที่อยู่อีเมลของเรานะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ใส่รหัสผ่าน เสร็จแล้วก็คลิกที่ยอมรับนะครับ ต่อไปก็คลิกที่สร้างบัญชีนะครับ หลังจากที่เราคลิกที่สร้างบัญชีเสร็จแล้วนะครับ GoDaddy ก็จะพาเราไปที่หน้าชำระเงินนะครับ ให้เราทำการจ่ายเงินค่าจดโดเมนเนมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยบัตรเครดิตหรือว่า PayPal ก็ได้นะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ชำระค่าจดโดเมนเนมให้กับ GoDaddy เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้าโดเมนเนมของฉันนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปที่ชื่อโดเมนเนมของเรานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่จัดการโดเมนเนมเซิร์ฟเวอร์นะครับ เลื่อนลงมาตรง Name Server นะครับ ผมจะเปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไว้ก่อนแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรามาที่เว็บไซต์ SiteGround Web Hosting นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เว็บไซต์ของ SiteGround ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเว็บไซต์ของ SiteGround ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Hosting นะครับ เสร็จแล้วเลือก WordPress Hosting นะครับ ให้เราทำการเลือกแพ็กเกจของ Hosting นะครับ โดยแพ็กเกจที่ผมจะทำการเลือกนะครับ ก็คือแพ็กเกจ Startup นะครับ แพ็กเกจนี้มีราคาอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับจะสามารถสร้างเว็บไซต์ได้เพียง หนึ่ง เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะสร้างหลายเว็บไซต์นะครับ เช่น สอง เว็บไซต์ขึ้นไปนะครับ ให้เราทำการเลือกแพ็กเกจเป็น Grow Big นะครับ ซึ่งแพ็กเกจนี้ก็จะสามารถสร้างเว็บไซต์ได้มากกว่า สอง เว็บไซต์ขึ้นไปนะครับ โอเค ผมจะสร้างเว็บไซต์แค่เพียง หนึ่ง เว็บไซต์นะครับ ผมก็เลือกแพ็กเกจ Startup นะครับ ต่อไปให้เราคลิกที่ Get Plan นะครับ มาถึงขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เราเลือก I already have a domain นะครับ ต่อไปให้เราทำการใส่ชื่อโดเมนเนมที่เราเพิ่งจดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Proceed นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือขั้นตอนการสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ ให้เราทำการใส่อีเมล address นะครับ password สองครั้งนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ที่อยู่ของเรานะครับ รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการใส่รายละเอียดของบัตรเครดิตเพื่อที่จะทำการชำระเงินนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยน plan จากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เราจะไม่เปลี่ยน plan นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการเลือกที่ตั้งของ hosting ได้นะครับ ในที่นี้นะครับให้เราเลือกเอเชียสิงคโปร์นะครับสำหรับ period นะครับให้เราเลือก สิบสอง เดือนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกชำระเงินแบบ สิบสอง เดือนนะครับ เราก็จะจ่ายแค่ตกเดือนละ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญต่อเดือนนะครับ ราคารวมก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เหรียญนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ตรง เอส ซี Site Scanner เนี่ยเราไม่เลือกนะครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เหรียญต่อปีนะครับ สรุปค่าใช้จ่ายนะครับก็คือ ห้าสิบเก้าจุดแปดแปด เหรียญต่อปีนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการติ๊กถูก สอง ช่องนี้นะครับ ต่อไปก็คลิกที่ Pay Now นะครับ เมื่อเราทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คลิกเข้ามาที่ hosting ของเรานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราคลิกที่ Existing Domain Name นะครับ คลิกที่ Select นะครับ เสร็จแล้วทำการใส่ชื่อ Domain Name ที่เราทำการจดไว้กับ GoDaddy ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Continue นะครับ คลิกที่ Continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิก Select ที่ Start New Website นะครับ ถ้าเราเป็นเว็บไซต์ WordPress ธรรมดานะครับ ไม่มี WooCommerce นะครับ เราก็คลิกเลือกที่ WordPress นะครับ แต่ถ้าเว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์ WordPress แล้วก็ WooCommerce นะครับ เราก็คลิก WordPress บวก WooCommerce นะครับ โอเค ผมคลิกเลือกที่ WordPress บวก WooCommerce นะครับ คลิกที่ Select นะครับ ต่อไปให้เราใส่อีเมล address ของเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ password ลงไปนะครับ นี่เป็น password สำหรับการเข้าใช้งานเว็บไซต์ WordPress นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Continue นะครับ ต่อไปก็คลิกที่ Finish เลยนะครับ โอเค เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ SiteGround จะทำการสร้าง Domain Name Server ให้กับเรานะครับ ให้เราทำการคัดลอกเอา Name Server มานะครับ คัดลอกเอาที่อยู่ Name Server บรรทัดที่ หนึ่ง มานะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่เว็บไซต์ GoDaddy นะครับ ให้เราคลิกที่เปลี่ยน Name Server นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ใส่ Name Server ของฉันเองนะครับ ให้เราทำการวาง Name Server ที่เราคัดลอกมาจาก SiteGround ลงที่ Name Server หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ SiteGround อีกครั้งหนึ่งนะครับ คัดลอกเอา Name Server บรรทัดที่ สอง มานะครับ กลับมาที่เว็บไซต์ GoDaddy อีกครั้งหนึ่งนะครับ วาง Name Server บรรทัดที่ สอง ที่เราคัดลอกมาจาก SiteGround นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่บันทึกนะครับ ติ๊กตรงช่องใช่ฉันยินยอมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ดำเนินการต่อนะครับ ให้เราทำการ refresh หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกระทั่งว่า Name Server ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นของ SiteGround นะครับ กลับมาที่ SiteGround Web Hosting นะครับ ให้เราคลิกที่ Manage Site นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่แถบเมนู WordPress นะครับ หรือว่าจะคลิกที่โลโก้ WordPress ตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เราลองคลิกที่ Login to Admin Panel นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่า WordPress ของเราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปที่ My WordPress นะครับ แล้วก็คลิก Visit Site นะครับ โดยเปิดไปที่หน้าต่างใหม่นะครับ เห็นว่าเว็บไซต์ WordPress ของเราได้ทำการถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะมีอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องไปทำการแก้ไขนะครับ นั่นก็คือการติดตั้ง เอส เอส แอล ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ กลับมาที่ SiteGround Web Hosting นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่แถบ Security นะครับ คลิกที่ เอส เอส แอล Manager นะครับ ให้เราทำการติดตั้ง เอส เอส แอล ให้กับโดเมนเนมของเรานะครับ คลิกเลือก เอส เอส แอล ที่แถบ Select เอส เอส แอล นะครับ มันจะมี เอส เอส แอล ให้เราเลือก สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือ Free เอส เอส แอล Let's Encrypt นะครับ รูปแบบที่ สอง ก็คือ Free เอส เอส แอล Let's Encrypt แบบ Wildcard นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้จะทำการติดตั้ง เอส เอส แอล ให้กับ Subdomain Name ของเราด้วยนะครับ รูปแบบที่ สาม เป็น Premium Wildcard นะครับ รูปแบบที่ สาม เป็นรูปแบบที่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมจะเลือกรูปแบบที่ สอง นะครับ ก็คือ Free Let's Encrypt Wildcard นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Get นะครับ โอเค Free เอส เอส แอล Let's Encrypt นะครับ ก็ถูกติดตั้งในเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมมาที่แถบ เอช ที ที พี เอส Enforce นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเปิดใช้งาน เอช ที ที พี เอส Enforce นะครับ การเปิดใช้งาน เอช ที ที พี เอส Enforce นะครับ จะทำให้การเข้าใช้งานเว็บไซต์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใช้งานแบบมี World Wide Web นะครับ หรือว่าการเข้าใช้งานแบบไม่มี World Wide Web นะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ ก็จะแสดงทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ ลองกลับมาดูส่วนของหน้าบ้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เป็น not secure หรือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ ผมจะลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ จะเห็นว่าจากข้อความ not secure นะครับ เปลี่ยนเป็นรูปลูกกุญแจแล้วนะครับ โดยข้อความการเชื่อมต่อไม่ปลอดภัยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความเชื่อมแบบปลอดภัยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากลับไปที่ส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับ เมื่อเรามาที่ส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้เราคลิกที่ Setting นะครับ ตรง WordPress Address ยู อาร์ แอล นะครับ ให้เราทำการใส่ตัว S เข้าไปหลังตัว P แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ Site Address ยู อาร์ แอล นะครับ ให้เราทำการใส่ตัว S เข้าไปเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ คลิกที่ Save นะครับ มันจะให้เราทำการล็อกอินเข้าไปในส่วนของหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ จะเห็นว่าเครื่องหมายรูปลูกกุญแจนะครับ จะอยู่ทั้งหลังบ้านและก็ส่วนของหน้าบ้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการจดโดเมนเนมกับเว็บไซต์ GoDaddy นะครับ การเช่าโฮสต์กับ SiteGround Web Hosting นะครับ แล้วก็การติดตั้ง WordPress นะครับ ผมจะจบวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะครับ ส่วนวิดีโอต่อไปนะครับ ผมจะมาเริ่มต้นจากการที่เราได้ทำการติดตั้ง WordPress เรียบร้อยแล้วนะครับ